ครับสวัสดีครับร้านดีเคแทรกเตอร์นะครับมาคำนี้รถหกเจ็ดตันเข้ามาใหม่เพียบเลยเดี๋ยวผมพาชมนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง ด้านหลังผมนี้เดี๋ยวพา ดูลงที่ลง low bed แล้วก่อนเลย อ่า ตัวแรก เอส เค เจ็ดห้า แปดโกเปโก้ตัวนี้ลูกค้าถามมาบ่อยนะครับตัวนี้มาแล้ว ตัวนี้ ขัดสภาพสวยๆมาเลยนะครับ ช่วงล่างใหม่นะครับแพ็คใหม่ ไหลไปปิ้งพร้อมครับวันนี้ เก็บงานให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวจัดการเช็คแอร์เช็คระบบให้เอาไปพร้อมใช้เลยตัวแรกตัวแรกเปิดราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวพาดูตัวต่อไปไวๆเลย อ่าตัวนี้เจ็ดตันโคมัสุ เจ็ดสิบขีดแปดช่วงล่างใหม่เหมือนกันครับ รถสวยนะครับตัวนี้เอาไป หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้ลง low bed เรียบร้อยแล้วนะครับลงมาแล้วเรียบร้อยสอง low bed นะครับอันนี้เป็น low bed ที่สามนะครับบนรถเดี๋ยวให้ดู low bed ที่สาม อ่า low bed ที่สามมีสามตัวนะครับมีตัวโกเบโก้ เอส เค หกสิบขีดแปด สองตัวลาย piping พร้อม ตัวนี้ช่วงล่างใหม่ทั้งคู่นะครับแท็กเล็กใหม่นะครับบุ้งกี่ใหม่หมดเลยเดี๋ยวจัดการเช็คระบบเช็คแอร์ให้หมด เหมือนกันครับทุกคันเปิดราคาที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับด้านบนนี้โกเบโก้สองคัน ต่อมามีซานี่ติดมาตัวหนึ่ง เป็นซานี่ เอส วาย หกสิบ ซี ตัวนี้ลาย piping พร้อมนะครับด้านบนด้านบนมีลาย piping ทุกคันเลย เปิดที่ ห้าแสนสองหมื่น บาท ด้านในที่ลง low bed แล้วก็มีนะครับเจ็ดตัน ตัวนี้ฮิตาชิเจ็ดสิบ ขีดห้าลูกค้าหาเยอะเลย เครื่องทนนะครับเครื่องอีซู มาพร้อมลาย piping ครับตัวนี้ รถสวยนะครับเอาไปหกแสนสองนะครับ ต่อมาห้าสิบหกขีดเจ็ดก็ได้มาตัวนะครับ ลาย piping พร้อมนะครับเดี๋ยวเช็คให้หมดอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับให้ดูสภาพเดิมๆก่อนเลย ตัวนี้เอาไป ห้าแสนห้าหมื่น บาท สามตันผมก็ติดมาตัวหนึ่ง คูโบต้าเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้ ยู สามสิบขีดห้า เอาไป สามแสนแปดหมื่น บาท แถมหัวกระแทกให้หัวหนึ่งนะครับมีบุ้งกี่ให้พร้อมนะครับพร้อมหัวกระแทก ด้านในอู่ก็มีเหมือนกันนะครับกำลังจอดล้าง เจ็ดสิบขีดแปด ก็มีเข้ามาใหม่สิบคันนะครับ อ่าสำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับเข้ามาลองรถนะครับได้ที่ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มพีทีวัดตะก้องนครปฐมนะครับศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่งนะครับโด้ดีเคแทรกเตอร์นะครับ ด้านในก็มีอีกเพียบนะครับรถที่เหลือในร้าน เจ็ดสิบขีดแปด เข้ามาทดลองขับได้นะครับ เช็คระบบให้ทุกคันนะครับมาไวไปไวครับรถที่นี่